สวัสดีครับจากร้านอุปกรณ์การมินครับวันนี้เราจะมาดูตัวเคสสำหรับโฟ r เ n อร์945นะครับที่ทางร้านจะจำหน่ายอยู่ตอนนี้จะมีทั้งหมด2เคสอยู่2รูปแบบนะครับเคสแรกนะครับวัสดุจะเป็นตัวพลาสติกนะครับตัวด้านหน้าจอจะเว้นว่างก็คือป้องกันขอบนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเคสที่วัสดุเป็น TPU นะครับก็คือตัวจะป้องกันทั้งหน้าจอแล้วก็ขอบข้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูว,ว่าตัวไหน พอใส่แล้วลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวเคสพลาสติกนะครับก็คือสวมไปที่ด้านหน้าได้เลยครับอ่าพอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือคุมทั้งทั้งบริเวณจอครับก็คือสวยงามครับอ่าวิธีแกะออกก็แกะทางด้านหน้าได้เลยครับ ครับแล้วอีกเคสหนึ่งจะเป็นเคสตัว TPU ใส่คุมทั้งหน้าจอนะครับก็เหมือนกันครับสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแกะตัวสายออกครับโอเคครับหลังจากใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะคือคุมทั้งหน้าจอแล้วก็บริเวณรอบตัวเรือนทั้งบริเวณทั้งตัวเรือนเลยนะครับตรงนี้ <Okay. S 1> ใส่เรียบร้อยอ่ okay. าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทั้งเพจเลยนะครับเคสของ f o r ์เรนเอ945ครับผม